โอ้โหเจ้าตัวนี้ได้อะไรมากินเนี่ย ได้อะไรมาแทะ โอ้โหซากอะไรนะ ซากเต่าแหม แทะซากเต่านี่นะ เจ้าเฮยักษ์ เขาก็ชอบพวก ของเหม็นอย่างนี้แหละอ้าวคาไปเลย นี่ฮะ ของเหม็นของเป็นซากอะไรต่างๆเนี่ยเขา คือช่วย ทำให้ แบบว่าบรรยากาศของพวกเราเนี่ย มันไม่มีของเน่าของเสียตกค้าง ปลาเน่าเต่าเน่านะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห ตอนที่มีเจ้า นี่น้อยๆเนี่ยเขา มีอะไรเน่าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยกลิ่นเหม็นมาก นะแต่ตอนนี้สบายสบายนะ หายาก นะ ดูสิ แทะเพลินเลยนะเนี่ย ได้เลียได้แทะบรรยากาศแบบนี้ดูฮะ ตัวอ้วนตุ้ยเลยฮะเนี่ยอาหารที่นี่ถือว่า สมบูรณ์มากๆทั้งปลาทั้งเต่านะ ยิ่งช่วงนี้ถ้าเป็น หน้าที่น้ำลดน้อยถอยลงแล้วก็ ปลาเต่าอาจจะป่วยตายเนี่ย เสร็จเขาเลยนะ เขาสามารถที่จะจัดการได้หมดนะ หรือแม้กระทั่ง พวกมันเองนะพวก ตัวเงินตัวทองเนี่ยถ้ามันตายขึ้นมานะซากเน่ามันก็กินกันเองฮะนะพวกนี้ ปล่อยให้เขา แทะไปดีกว่านะอย่าไปรบกวนเขาเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ น้าเล็กก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ